สวัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตโตแม่หมอหัวโตนั่นเองค่ะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงานนี้ที่บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีไลฟ์หรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมและฟังนะคะขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะคอมชื่อแรนดอมว่าอย่าพึ่งน้อยใจกับชะตาชีวิตเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นภาระของท่านท่านยังไม่น้อยใจเลย นั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะตอนนี้เวลานี้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นภาระท่านตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ก็เป็นภาระให้กับท่านเสมอณตอนนี้เวลานี้ท่านอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณให้คุณได้รับรู้ให้คุณได้เข้าใจค่ะมาค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะคุณพร้อมหรือยังที่จะมีการเฉลิมฉลองสิ่งดีๆเฉลิมฉลองเรื่องหน้าที่การงานบางคนอาจจะได้ไปงานแต่งงานเพราะนี่คือ Three of Cups ความสุขที่กำลังจะเข้ามาภายในสามเดือนนี้หรือสามอาทิตย์นี้นั่นเองนะคะบางคนแน่นอนละใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะจะต้องมีการเฉลิมฉลองแม้ว่าช่วงเวลานี้ จะเป็นช่วงเวลาแห่งการไว้ทุกข์ก็ตามแต่นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องเจออีกในไม่ช้านี้คืองานที่ท้าทายคุณจะได้จับโอกาสใหม่ๆได้จับงานใหม่งานนี้เป็นงานท้าทายความสามารถของคุณนะคะความสามารถนี้มันมันก็มีทั้งข้อดีมันก็มีทั้งข้อเสียเพราะอะไรยิ่งคุณอยู่สูงมากเท่าไหร่ก็จะต้องมีคนคอยนะคะมองคุณมากขึ้นเท่านั้นแสงหาคุณมากเท่าไหร่นะคะคนก็คอยจะจับจ้องมีคนทั้งจับดีและจับไม่ดีนั่นเองนะคะตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณสิ่งที่ท่านอยากจะบอกท่านมองเห็นคุณนะคะการกระทำของคุณทุกสิ่งทุกอย่างในตอนนี้เวลานี้ท่านมองคุณเป็นอย่างไรคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะความสำเร็จรออยู่ไม่ไกลความสำเร็จรออยู่ข้างหน้ากว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันชงเชงถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคนโสดหรือไม่คนโสดก็ตาม King of Swords คุณเป็นคนมีความมุ่งมั่นมีความทะเยอทะยานนะคะคุณเห็นไหมคะมือหนึ่งจับดาบมือหนึ่งจับจับหอกหมายความว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาด้วยความมานะมาด้วยความพยายามเหมือนตอนนี้คุณพร้อมที่จะออกรบอยู่ตลอดเวลาการที่จะขึ้นเป็นตำแหน่งใหญ่ที่สุดคุณก็ต้องมีความเก่งทั้งบุญความเก่งทั้งบู มีทั้งพระเดชและมีทั้งพระคุณอยู่ในตัวของคุณนั่นเองนะคะ มีหยิน มีหยาง มีความหนักแน่น ความมั่นคง นี่แหละค่ะ การที่จะเป็นผู้มีบารมี คุณจะต้องมีความหนักแน่นเรียนผูกเรียนแก้ด้วยตัวของคุณเอง นั่นโอดีมาก ไพ่ใบแรกออกมาก็เป็นคิงถือดาบ วาสนาบารมีของคุณมาถึงแล้ว แต่คุณจะต้องมีความมุมานะ มีความเด็ดเดี่ยว มีความทะเยอทะยาน นั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god นะคะ บางท่านกำลังจะได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion ไม่ว่า Ace of Cup นะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงก็ตามแต่ คุณกำลังจะได้เดินออกมาจากจุดที่หมด passion ถามว่าจุดนั้นคุณชอบไหม คุณก็ยังรัก คุณยังอาลัยอาวรณ์ แต่คุณรู้สึกว่าข้างหน้ามันคือสิ่งที่สวยงาม มันคือน้ำบ่อใหม่ บ่อที่ไม่มีใครพบ ไม่มีใครเห็น แต่คุณเป็นคนพบ แต่คุณเป็นคนเห็น คนแรกนั่นเองนะคะ นี่แหละชีวิตคุณ คุณได้ก้าวออกมา คุณกำลังจะได้ก้าวออกมาจากบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันทำให้คุณอ่อม มันทำให้คุณยม บางสิ่งบางอย่าง บางทีคุณไม่อยากลุกไปทำงานเลย เพราะคุณกำลังหมด passion ในเรื่องการงาน หรือในเรื่องครอบครัวด้วยซ้ำ และตอนนี้เวลานี้พลังงานของคุณเป็นอย่างไรอีกคะ โอ้ my god นะคะ Two of Coin นั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณช่วงชะตาของคุณณตอนนี้ เวลานี้คุณอยากเดินออกมาจากนะคะ ในเรื่องปัญหาเรื่องการเงินและเรื่องการงาน ตอนนี้คุณยังหมุนเงินอยู่เลยนะคะ การเงินของคุณยังไม่มีความชัดเจนว่าจะมีเงินเก็บเข้ามา แต่มีเงินหมุนนะคะ แต่ไม่ถึงว่ามีเงินเก็บเงินออม เพราะฉะนั้นคุณอยากจะหลุดพ้นออกจากอุปสรรคปัญหาในเรื่องการเงินนั่นเองนะคะ มันยังไม่จบลงสักที คุณกำลังน้อยเนื้อต่ำใจกับโชคชะตาชีวิตของตนเองอยู่นั่นเอง แล้วคุณจะน้อยเนื้อต่ำใจทำไมล่ะคะ คนอื่นเขาก็เป็นเหมือนกัน ทำตัวให้ร่าเริง ทำตัวให้มีความสุข แล้วความสุขจะเข้ามาหาคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ค่ะ คุณจะทำตัวให้มีความอ่อมความยมได้อย่างไรคะ ในเมื่อความสุขกำลังจะเข้ามา คุณได้เดินออกมาจากแปดถ้วย Ace of Cup มาเป็น Nine of Cup ณ ช่วงเวลานี้ คุณเติมเต็มความสุขให้ตัวเองก่อน เพราะอีกไม่นานสิ่งที่คุณปรารถนา ความสุขในชีวิต ความสุขไม่ใช่ความสุขในชีวิตธรรมดา แต่เป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่คุณไม่คิดว่าคุณจะได้รับ เพราะนี่คือเก้าถ้วย เก้าแห่งความสุข ความสุขความสดใสในครอบครัวของคุณ คุณจะไม่มีวันทางขาดแคลนแน่นอนค่ะ ถ้าคุณได้เจอเก้าถ้วยณช่วงเวลานี้นะคะ เพราะเก้าถ้วยคือความสำเร็จมีบริวาร มีลูกน้อง มีเพื่อนที่ดี มีกัลยาณมิตรที่ดี ดีกำลังจะเลื่อน กำลังจะทยอยทยอยเข้ามาหาคุณถ้าคุณเป็นผู้หญิงที่เพิ่งแต่งงาน คุณเตรียมตัวมีเบบีเฉลิมฉลองข่าวดี แต่ถ้าคุณที่เป็นคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ บางท่านนะคะ ครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขความมั่งคั่งแบบยั่งยืนไม่ใช่แบบระยะสั้นแต่เป็นตลอดชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดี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 นี่คืออะไรคะ นี่คือ King of Wands นะคะ ราชาถือไม้เท้า ความโดดเด่นที่เป็นเอกลักษณ์ของคุณนี่แหละค่ะ ความใจดีของคุณแน่นอนแหละ คิงถือดาบและคิงถือไม้เท้าจะมีบุคลิกที่แตกต่างกัน คิงถือดาบจะเป็นคนตรงๆ คนที่ลงมือทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความสามารถของตัวเอง คิงถือไม้เท้าจะมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์คือเป็นคนใจดี เป็นคนที่มีมุมมองวิสัยทัศน์ที่ดีมองโลกกว้างไกล ยิ้มอ่อนหวานต่อหน้าและลับหลังเป็นคนที่ฉลาด ฉลาดรอบรู้รอบคอบว่าใครมาแบบไหนนั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบเจรจานะคะ เป็นข้อคนที่พูดถามว่าพูดเยอะไหม พูดเยอะแต่ก็คิดเยอะเหมือนกัน เป็นคนมีความรอบคอบ แล้วก็มีทักษะนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นราชการคุณก็เป็นระดับหัวหน้าฝ่ายหัวหน้ากองนะคะ เพราะทักษะวิชาชีพของคุณจะนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าแม่ขาย ชีวิตของคุณกำลังจะเริ่มต้นในสิ่งที่ดีๆนะคะ นี่คือพลังงานของคุณนะตอนนี้คุณจะน้อยเนื้อต่ำใจได้ยังไงคะ ในเมื่อพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นภาระท่าน ท่านกำลังผลักให้คุณได้รับโอกาสใหม่ๆ ได้เจองานที่ท้าทาย คุณเตรียมตัวเฉลิมฉลอง บ้านคุณจะเป็นบ้านหลังใหญ่มากกว่าเดิมตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะคะ เพราะมันขึ้นในออฟครับตอนนี้เวลานี้แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชาย คุณอาจจะมีการสังสรรค์เพื่อเลี้ยงลูกน้องคุณเพื่อเฉลิมฉลองตำแหน่งนี่แหละค่ะ การที่คุณได้เลี้ยงลูกน้องครั้งนี้เป็นการนะคะเลี้ยงลูกน้องเพื่อใช้งานนั่นเองต่อค่ะ นี่คืออะไรคะ Five of Cups นะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณเป็นผู้ชาย ให้คุณโฟกัสในสิ่งที่มีความสุขอยู่กับปัจจุบัน อย่ายึดติดกับอดีต อดีตมันผ่านไปแล้ว เหมือนคุณได้ตำแหน่งนี้ แต่คุณยังอาลัยอาวรณ์กับตำแหน่งเก่าอยู่ทั้งที่ตำแหน่งใหม่ มันอาจจะสร้างอนาคต คุณได้เลื่อนขั้นตำแหน่งเป็นระดับนายพล แต่ระดับนายพลเนี้ยคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานของคุณเท่าที่คุณเคยทำมาก่อน แต่ให้คุณอยู่กับปัจจุบันอย่าไปโฟกัสในอดีตต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะถ้าตอนนี้เวลานี้คุณอ่อมคุณยมอยู่นะคะ คุณจะเลิกอ่อม คุณจะเลิกยม แน่นอนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เพราะนี่คือ Temperance คุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย บางคนจะได้โยกย้ายเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง พลังงานของคุณเป็นผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คุณเป็นคนเนียบ คุณเป็นคนตรงนะคะ แต่ถ้าเป็น ผู้ชายที่มีอายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไป คุณจะมีบุคลิกที่แบบว่าบางครั้งก็มีความสุขเป็นคน alert เป็นคน extrovert นั่นเองนะคะ แต่ถ้าผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว คุณก็จะคิดไต่ตองรอบคอบมากขึ้นนั่นเอง และนี่คือ Temperance และคุณไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย สถานการณ์ของคุณกำลังจะเริ่มดีขึ้น และ Temperance ครั้งนี้มาเพื่อเปลี่ยนแปลงในชีวิตคุณ แล้วคุณจะน้อยอกน้อยใจในโชควาสนาของคุณทำไมเล่า ในเมื่อสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณนั่นเองต่อค่ะ ห้า Five of Swords คุณกำลังจะได้มีการเลื่อนขั้นยกระดับในในตัวตนของคุณ พลังงานของคุณการที่คุณห้าดาบนะคะ Five of Swords ครั้งนี้หมายถึงว่าคุณได้เรียนรู้ได้เข้าใจตัวเอง ได้เรียนรู้ผู้คนที่เข้ามาหาคุณ คนหนึ่งเดินออกจากไปจากคุณช่วงเวลาคุณไม่เหลืออะไรเลย แม้คุณจะตะโกนร้องขอให้เขาช่วยเหลือขนาดไหน เขาก็ไม่หันมามองคุณ แต่อีกคนหนึ่งเดินเข้ามาหาคุณ แม้ว่าคุณไม่ได้ร้องขอ แม้ว่าคุณจะเงียบขนาดไหน และนี่แหละค่ะ ห้าดาบหมายถึงว่าคุณจะได้เรียนรู้ยกระดับจิตใจของคุณไปอีกระดับหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังน้อยเนื้อต่ำใจโชควาสนาของคุณร้องไห้เสียน้ำตาไปกี่หยดบางคนทานข้าวกับน้ำตาตัวเองด้วยซ้ำแสดงว่าคุณยังเป็นคนอ่อนแออยู่ เพราะฉะนั้นปาดน้ำตาแล้วลุกขึ้นเดินก้าวไปข้างหน้าอย่าหันกลับมาข้างหลังทิ้งอดีตไว้ข้างหลังปาดน้ำตาแล้วเดินลุกขึ้นให้เร็วที่สุดนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะชัยชนะรออยู่ข้างหน้า เมื่อคุณได้เรียนรู้เมื่อคุณได้เข้าใจนะคะ พลังงานของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ห้าครั้งนี้ ห้าถ้วยและห้าดาบครั้งนี้ เป็นบทเรียนวิชาชีวิตสำหรับคุณนะคะ แล้วคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ความสุขกำลังเข้ามาหาคุณชัยชนะความสำเร็จ เมื่อคุณเรียนรู้ความพ่ายแพ้ เมื่อคุณเรียนรู้ความเจ็บปวดความล้มเหลวที่เกิดขึ้นกับคุณ ณ ขณะนี้คุณได้เห็นคลิปนี้ลุกขึ้นปาดน้ำตา แล้วมุ่งมั่นโฟกัสในสิ่งที่คุณปรารถนา ตอนนี้คุณอยากประสบความสำเร็จในชีวิต คุณอยากมีชัยชนะนะคะ ในเรื่องการงานมีชื่อเสียงนะคะ เป็นที่โจษจันในวงสังคมของคุณ คุณจะได้รับโอกาสนั้นไม่เกิน ห้า วันนี้แน่นอนค่ะ แต่พลังงานของคุณ คุณจะต้องเปลี่ยน energy ปาดน้ำตา คุณคือผู้ชนะ และคุณคือผู้ชนะนั่นเองนะคะ และนี่คือ Six of Wands นะคะ ชื่อเสียงการงานของคุณสิ่งที่คุณได้งานที่ท้าทายนี่แหละค่ะ มันจะกลับมามีชื่อเสียง สปอตไลท์จะส่องมาถึงคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง บาดแผลทุกบาดแผล มันสร้างตำนานให้กับชีวิตคุณ คุณคงไม่ไปเรียนบทเรียนเดิมนั่นเองต่อค่ะ นะคะ Two of Swords นะคะ คุณยังมีความไม่มั่นใจในตัวเอง แน่นอนล่ะค่ะ บางคนอาจจะเจอคู่แข่งที่มีเขี้ยวลากดิน หรือคุณอาจจะสร้างภาพจินตนาการไปก่อน ทั้งที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณเก่งหรือไม่เก่ง เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะเจอสถานการณ์คู่แข่งจะอายุมากกว่า หรือมีความเก่งในเรื่องนั้นมากกว่าคุณ คุณก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะคุณก็เป็น number one ในตัวของตัวเอง คุณคือ someone ในตัวของตัวเอง พูดกับตัวเองอย่างนี้นะคะ คุณจะกลัวอะไรคะ เพราะคุณกว่าจะได้มาต้องบุกบั่นฟันชงเชง ราชาถือดาบ ความนะคะ เด็ดเดี่ยวนี่แหละค่ะ คุณตัวตนของคุณภพตนุของคุณ คือแรงใจของคุณ คือคิงถือดาบนั่นเองนะคะ ตอนนี้เวลานี้ให้คุณลุกขึ้นสู้ ปาดน้ำตาแล้วเดินก้าวไปข้างหน้าแบบมั่นคงต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อคุณปาดน้ำตา มันก็แค่ชั่วครั้งชั่วคราวสิ่งที่คุณเจอมา คุณขาดความมั่นใจ เพราะคุณเคยเจอคนหักหลังมาแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องไปโทษเขา ใครทำอะไรก็อย่างก็ได้แบบนั้น คิดแบบนี้ เราไม่อคติกับเขา เราไม่เอาตัวเอง นะคะ ไปชนกับคนอื่น เพราะสิ่งที่เขาทำนะคะ ให้เราโฟกัสในตัวเราเป็นพอ แล้วพัฒนาตัวเอง ให้เขากลับมามองคุณ มามองและชื่นชมและในความสามารถของคุณที่คุณผ่านอุปสรรคปัญหาครั้งนี้มาได้ นี่คือ Ten of Cups ความสุขครอบครัวของคุณจะกลับมามีความสุขอีกครั้ง คุณที่กำลังอ่อม คุณที่กำลังยม ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง เป็นคุณแม่หรือเป็นคนโสด ถ้าคุณเป็นคุณแม่ เราบอกเลยว่านะคะ คนที่เพิ่งแต่งงานใหม่ คุณจะได้โคตรจะได้เบบีเลยค่ะ เบบีก็จะสร้างความสุขให้กับครอบครัวของคุณ แต่ถ้าคุณเป็นคนที่มีอายุมากแล้ว ครอบครัวของคุณลูกหลานของคุณจะสร้างความสุขให้กับครอบครัวคุณนั่นเองนะคะ คุณเลิกอ่อมเลิกยม สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาหาคุณ สถานะในเรื่องการงาน หรือสิ่งอะไรที่ทำให้คุณไขว้เขว ทำให้คุณท้อแท้หมดกำลังใจในชีวิต ถ้าคุณลุกขึ้นสู้นับตั้งแต่วินาทีนี้เช้านี้ เช้าวันพระด้วยซ้ำ คลิปนี้ เด้งเข้าไปหาคุณนะคะ แสดงว่าคลิปนี้จงใจบอกของคุณ แจ้งเจตจำนงให้คุณได้เข้าใจชะตาชีวิตของคุณณช่วงเวลานี้ไม่เกินภายในห้าวันนี้นั่นเองนะคะ และนี่คือสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณสิบถ้วยคุณพร้อมหรือยังที่จะเป็นคนที่มีความสุขจนใครๆเขาก็ต่างมาอิจฉาคุณคุณพร้อมหรือยังคะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะสามไม้เท้าธุรกิจการงานความมั่นคงในชีวิตคุณพร้อมหรือยังคะที่จะได้รับความมั่นคงถ้าคุณเป็นคนมีคู่เพิ่งแต่งงานเราบอกเลยว่าคุณจะมีเบบีแน่นอนแต่ถ้าคุณที่แต่งงานแล้วหรือถ้าคุณเป็นคนโสดคุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือว่าคุณทำธุรกิจของคุณอยู่บางคนเป็นทั้งนักธุรกิจนะคะธุรกิจรายย่อยหรือธุรกิจอะไรแล้วก็เป็นราชการตอนนี้เวลานี้ธุรกิจการงานของคุณจะพบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเป็นธุรกิจที่สามบางคนจะมีบ้านจะได้บ้านจะได้รถจะได้คอนโดภายในสามเดือนนี้ นะคะชีวิตของคุณคุณได้ผ่านวิกฤตในชีวิตวิกฤตในชีวิตของคุณสิ่งที่คุณน้อยเนื้อต่ำใจณขณะนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นภาระของท่านเสมอท่านยังคอยโอบอุ้มคุณไว้ผลักให้คุณได้มาเจอสิ่งดีๆจากคลิปนี้นี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สื่อสารกับคุณโดยตรงที่ท่านคอยคุ้มครองคุณอยู่ให้คุณรู้ว่าคุณยังเหลือท่านที่คอยให้คุณเป็นภาระท่านอยู่เสมอต่อค่ะ Oh my god ระวังเรื่องอารมณ์ The Devil นะคะบางสิ่งบางอย่างไม่มีใครทำร้ายเธอเท่ากับเธอทำตัวของตัวเองเมื่อไหร่ที่คุณอ่อมเมื่อไหร่ที่คุณยมเมื่อไหร่ที่มันมีไฟร้อนรุ่มในตัวคุณเมื่อนั้นสิ่งดีๆมันก็จะมาลายหายไปเพราะฉะนั้นคุณจงเอาน้ำดับไฟให้สิ้นซากนี่คือไฟนี่คือน้ำเห็นไหมคะเมื่อคุณรู้จักว่าอารมณ์นะคะรู้ตัวว่าตัวเองมีอารมณ์ร้อนหรือเรื่องอะไรก็ตามที่ใครมาพูดมาทำให้คุณไม่สบายใจคุณโนนะคะไม่ต้องไปรับฟังเสียงพวกนั้นเพราะนั่นก็คือน้ำลายของคนอื่นที่มาพ่นให้คุณฟังพูดกับตัวเองแบบนี้แต่ถ้าเลี่ยงได้ก็เลี่ยงแต่ถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็แค่รับฟังแต่ไม่เอาอารมณ์ไปเข้าร่วมในการสนทนา ใส่ร้ายคนอื่นนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเมื่อคุณเข้าสถานะจนต่อขนาดไหน คุณก็อย่าไปเอารัดเอาเปรียบคนอื่นต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ดีดีดีนี่คืออะไรคะ วันที่ สิบสาม นี่คือ The Date มันจบแล้วค่ะ มันจบภายในวันนี้ เช้านี้ด้วยซ้ำหรือค่ำคืนนี้ เมื่อมีการแตกสลาย เมื่อมีการดับสูญ เห็น เห็นสิ่งใหม่ไหมคะ นี่คือซากปรักหักพังทั้งหมด แต่ยังมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น นี่คือชีวิตใหม่ของคุณ ก็เหมือนต้นไม้ใหม่ที่เกิดขึ้นมา เมื่อมีการแตกสลาย ย่อมมีสิ่งใหม่เกิดขึ้นมาเสมอ คุณเห็นไหมคะ ฤดูใบไม้ร่วง ทำไมช่วงฤดูใบไม้ร่วง ใบไม้ถึงต้องสลัดตัวเองร่วงลงมาทั้งที่มันจะยึดเกาะกิ่งก้านก็ได้ แต่นั่นมัน มันรู้จัก ปลดล็อก มันรู้จักปลดปล่อย เพราะว่ามันรู้ว่าถึงฤดูที่มันจะต้องร่วงหล่น ไม่ใช่ว่ายึดติดยึดเหนี่ยวกิ่งก้านสาขามันไว้ เพราะยังไงมันก็ฝืนกฎธรรมชาติของมันไม่ได้อยู่ดีนั่นเอง ก็เหมือนตัวคุณ คุณก็ต้องต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจกฎธรรมชาติของคุณ ทุกคนต้องมีจังหวะชีวิต คุณเติบโตมาทุกเรื่องราว สอนให้คุณรู้ สอนให้คุณเข้าใจ และอย่ากลับไปเรียนบทเดิม คุณโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีไพ่มาสื่อสารกับคุณแบบนี้ มาบอกไกด์ไลน์เส้นทางชีวิตของคุณว่าคุณจะต้องเดินไปทางไหนต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คือถ้าคุณเป็นรัฐรับราชการ คุณจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ได้รับโอกาสใหม่ๆ ขึ้นเงินเดือนสองเท่า ได้โบนัสสองเท่า ได้โปรเจกต์ใหม่สองเท่า ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจหรือว่าไม่ได้ทำอะไร ลูกหลานเหลนคุณอาจจะได้รับโอกาสใหม่ๆ ในเรื่องหน้าที่การงานนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่คือพลังงานจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เราบอกแล้วไงคะว่าคุณอย่าเพิ่งน้อยเนื้อต่ำใจในโชคชะตาชีวิตคุณเลย เพราะในเดือนพฤศจิกายนนี้ พลังงานคำอธิษฐานคำร้องขอของคุณมาถึงแล้ว คุณพร้อมหรือยัง คุณพร้อมที่จะกลายเป็นพลังงานที่ดี เพื่อที่เอาบทเรียนความเจ็บปวดนั้นมาสอนผู้คนอีกมากมายที่เขาได้รับผลกระทบที่เขาได้เจอแบบคุณ แต่เขาหาทางออกไม่ได้ เมื่อคุณได้ตื่นรู้แบบนี้แล้ว แล้วคุณได้หาทางออกหาความสุขในตัวเองเจอแล้ว เมื่อคุณประสบความสำเร็จ คุณอย่าลืมทำตามความฝันของตัวเองนะคะ นำพาความสุขนั้นไปช่วยเหลือคนอื่น นั่นเองและนี่คือ จัดเมนต์ สิ่งที่คุณอธิษฐาน คำร้องขอของคุณ สิ่งไหนที่คุณปรารถนาคะนะคะ คำอธิษฐานของคุณกำลังจะได้รับการตอบรับ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเป็นภาระหนึ่งเดียวที่ท่านยอมก็คือคุณ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ นี่คืออะไรคะ นะคะ Two of Wands นั่นเองนะคะสองไม้เท้าสองไม้เท้าคุณอาจจะมีหุ้นส่วนเข้ามา หุ้นส่วนในครั้งนี้อาจจะเป็นหุ้นส่วนในชีวิตคุณ เป็นแฟนคุณนั่นเองนะคะ หรือธุรกิจงานที่สองที่คุณกำลัง หรืองานที่สามด้วยซ้ำนะคะ เราบอกเลยว่าธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง และมันจะรุ่งเรืองมากขึ้นในเดือนปี สองห้าหกเก้า นั่นเองนะคะ ที่สำคัญมันจะเร็วมากไม่เกิน ห้า วันนี้คุณเตรียมตัวรับข่าวดีในเรื่องการงาน การงานของคุณข่าวดีซ้อนข่าวดี ทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง คุณเตรียมตัวรับข่าวดีทางเรื่องการงานได้เลยค่ะ นี่คือคูณสองเลยนะคะ เพราะอะไรคะ นี่คือคิงถือไม้เท้า และนี่คือควีนถือไม้เท้านั่นเอง ความสำเร็จชื่อเสียงกำลังจะเข้ามาหาคุณ คุณได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่ง ผู้หญิงนะ คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณสวยอยู่แล้ว คุณมีออร่าอยู่แล้ว ตัวตนที่แท้จริงของคุณอะที่ผ่านมา คุณก็เป็นคนสวย คุณเป็นคนมีความร่าเริงอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เวลานี้พลังงานนั้นจะกลับเข้ามาหาคุณอีกครั้ง คุณจะได้เข้าสังคม เข้าสังคมใหม่ๆ เรียนรู้ศึกษาสิ่งใหม่ๆ ใครเข้ามาหาคุณแบบไหน คุณก็เข้าใจคนอื่น และใครเข้ามาแบบเบียดเบียนแบบนะคะพกมีดไว้ข้างหลัง คุณก็พกมีดไว้ข้างหลัง ใครยื่นดอกไม้ให้ คุณก็ยื่นดอกไม้ ใครยื่นดาบ คุณก็ยื่นดาบ ความนะคะ สุขที่คุณจะได้รับมา บัลลังก์สีทองเกิดขึ้นกับคุณแล้ว ธงแห่งความสำเร็จ ธงแห่งความชัยชนะ คุณเห็นธงของคุณไหมคะ นี่คือความสำเร็จความยิ่งใหญ่นะคะ คุณจะได้เข้าสังคมสังคมในครั้งนี้ คือการสาหาความรู้การอบรมสัมมนา และคุณเตรียมรับตำแหน่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในเร็ววันนี้ แทมเพลนได้เปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงเราบอกเลยว่า คุณได้แต่งงานแน่ๆค่ะนะคะ คุณจะเตรียมตัวรับข่าวดีความยิ่งใหญ่ เพราะนี่คือ ดี เอ็ม เพชร ดี เอ็ม เพชร คือไพ่ราชินีมหาราณี ดูดอกแสงทานตะวันเหมือนช่วงฤดูนี้ และภายในวันที่ สิบสาม ก็คือวันนี้แหละค่ะ วันพระนี้แหละค่ะ ถ้าใครวันนี้เป็นวันพฤหัส ถ้าใครไหว้พระแม่ธรณี ไหว้ที่ไหนก็ได้นะคะ ไหว้ที่บ้านของคุณ พระแม่ธรณีอยู่กับคุณตลอดเวลา ที่ไหนมีดิน ที่นั่นมีพระแม่ธรณี ความสุขกำลังเร่งมาหาคุณ และความสุขครั้งนี้มีทั้งทรัพย์ มีทั้งสิน ถ้าคุณอยากขายที่ขายทาง เกี่ยวกับที่ทางบ้านของคุณ คุณจะได้รับชัยชนะทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจะได้เจอคู่ที่เหมาะสมและคู่ควรจะได้แต่งงานกันภายในปี สอง ห้าหกเก้า แต่งงานแบบปุบปับรับโชคนั่นเองหรือบางท่านแต่งงานกันเรียบร้อยแล้ว แต่ถ้าคุณยังไม่อยากแต่งงานชีวิตคุณก็เป็นผู้หญิงที่โสดสวยและรวยโคตรรวยมาก คุณเป็นผู้หญิงที่เพียบพร้อมคุณสมบัติ เป็นผู้หญิงที่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป ถ้าคุณเป็นคุณแม่ที่มีอายุที่มีลูกอายุมากแล้ว ลูกของคุณจะนำพาความสำเร็จแบบยั่งยืนมาสู่ชีวิตคุณนั่นเองการเปลี่ยนแปลง The Death เห็นไหมคะนะคะ เปลี่ยนแปลงจบแล้วเกิดสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ คุณจะสวย คุณจะมีออร่า คุณเป็นเจ้าของธุรกิจอยู่แล้วค่ะ บางท่านนะ บางท่านก็เป็นระดับ user แต่ว่าเป็นหัวหน้า ได้เลื่อนขั้น ได้เลื่อนตำแหน่งเป็นหัวหน้า นั่นเองนะคะ เตรียมตัว congratulation เฉลิมฉลอง ความสำเร็จธุรกิจการงาน ธุรกิจการค้าการขายของคุณนั่นเองค่ะ กำลังจะได้รับโอกาสใหม่ๆ จากพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปขอมาเนิ่นนานแล้ว ท่านบอกว่ามันถึงเวลาที่ท่านจะโยนความสุขในเรื่องการงาน ความสุขในเรื่องครอบครัวให้กับคุณนั่นเองต่อค่ะ โอ้ my god ห้าเหรียญ นะคะ คุณไม่ต้องเป็นกังวลในเรื่องห้าเหรียญค่ะ ตอนนี้เวลานี้คุณภาวนาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากห้าเหรียญใช่หรือไม่นะคะ ความสุขคุณจะกลัวทำไมคะ ในเมื่อคุณเป็น The Empress และนะคะ ราชินีถือไม้เท้า ราชาถือไม้เท้า แต่บางคนก็อยากมีเงินเก็บเงินออมนั่นแหละค่ะทุกคน เพราะถ้าคุณเป็นเจ้าขององค์การองค์กรนะ คุณมีเงินหมุนอยู่ตลอดเวลานะคะ แต่ว่าคุณอยากมีเงินมากกว่านี้ แล้วเงินจะเข้ามาหาคุณ ความเจ็บปวดที่งดงามในครั้งนี้ การที่คุณไม่มีเงิน หรือว่ามีความขาดแคลน จุดจบของความขาดแคลนกำลังจะจบลง เพราะคุณภาวนาให้ กะความขาดแคลนจบลงให้เร็วที่สุดภายในเดือนพฤศจิกายนนี้ คุณจะเห็นความชัดเจนในตัวตนในด้านครอบครัวคุณมากขึ้นอ่ะต่อค่ะ ขอบคุณค่ะบอกแล้วไงว่านะคะ บางสิ่งบางอย่างให้คุณเย็นให้พอรอให้เป็น คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนไม่หลุดพ้นได้ไงคะทำไมเราถึงมั่นใจ แม้เราไม่เปิดอีกใบหนึ่งก็ได้ เพราะว่ามันขึ้นตั้งแต่แรกคือสิบถ้วย มันมันขึ้นสิบถ้วยนี้เราก็เลยมั่นใจว่ายังไงคุณก็ได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ แม้ว่าไพ่ไม่ออกมาก็ตาม แม้เราไม่เปิดไพ่อีกใบก็ตาม เพราะความสุขเกิดขึ้นกับคุณ คุณภาวนาให้ชีวิตคุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณก็จะได้หลุดแป๊บหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ คุณภาวนาให้คุณได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน คุณจะได้หลุดพ้นออกจากความขาดแคลน เพราะมันจะมีรายได้เข้ามา นี่คือ Knight of Pentacles นั่นเองนะคะ เก้าเหรียญ รายได้นี้มาจากรายได้ที่ไม่ใช่เงินเดือน เป็นรายได้จากการค้าขายจากการทำธุรกิจ ถ้าคุณไม่ได้ทำธุรกิจนะคะ แน่นอนละบางคนรายได้ก้อนนี้จะเป็นเงินตกเบิกหรือเงินโบนัสหรือเงินอะไรก็ตามแต่ แต่คุณจะได้ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่นี้นะคะทำให้คุณมีความสุขนะคะ บางคนจะได้นะคะ โชคดีสองชั้นคือได้แต่งงานเป็นคู่ที่ใช่เมื่อคุณได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง คุณก็ได้นะคะ ปรับเงินเดือนขึ้นเป็นสองเท่าเป็นห้าเท่าขึ้นอยู่กับนะคะ พลังงานของคุณขึ้นอยู่กับพิจารณา แต่ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจ ธุรกิจของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง สิ่งไม่ดีกำลังมาลายหายสิ้นออกไปจากชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความขาดแคลน เรื่องความอ่อมความยม เรื่องที่คุณสู้อยู่คนเดียว คุณน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตของคุณ เลขห้า ห้าถ้วย ห้าดาบ และก็ห้าเหรียญ คุณดูสิคะ ห้าห้าห้า นะคะ เจอแบบนี้ แต่คุณก็ห้าห้าห้า แบบคนไทยก็คือเสียงหัวเราะ หัวเราะดังๆ เพราะความสุขกำลังจะเข้ามาหาคุณนะคะ การงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ยิ่งเข้าไปใหญ่ ณ ช่วงเวลานี้หลังจากวันนี้ไปชีวิตของคุณจะมีแต่ดีวันดีคืนนั่นเองนะคะ และที่สำคัญคุณจะได้เงินก้อนใหญ่มาก เย็นให้พอรอให้เป็นจังหวะชีวิต บางคนดูคลิปนี้แล้วอาจจะได้รับข่าวดีในเร็ววันนี้นะคะ หลังจากนี้ไปนับไปอีกห้าวัน หรือได้รับข่าวดีในวันนี้ด้วยซ้ำนั่นเองนะคะ ถ้าคุณมีพลังใจที่ดีๆ ไม่มีความอ่อม ไม่มีความยมในพจนานุกรมคุณ เพราะอะไรคะ เพราะมันขึ้นตั้งแต่เก้าถ้วยแล้วก็สามถ้วย มีแล้วก็สิบถ้วยนะคะ มีการเฉลิมฉลองแล้วก็เก้าเหรียญ เงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาคุณทุกช่องทางนั่นเองนะคะ วันนี้เช้านี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ